กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมวันนี้ก็มี รถที่ผมไปซื้อนะครับพอดีช่องมาวินไปขับมาแล้วครับเมื่อวานนี้นะฮะ พี่สาวก็เลยบอกว่า เขานะฮะ ได้ถอดเครื่องเสียงนะครับออกนะครับไม่รู้ว่าถอดอันไหนบ้างหรือว่าเขาถอดมานานแล้วนะครับเพราะว่าตอนผมไปซื้อมันมีเครื่องเสียงมีอะไรอยู่นะครับรถคันนี้นะ ฮะ101ดอนวีเวกครับ คันนี้นะ ฮะ ดูมุมนี้ครับเป็นทรงเตี้ยๆครับแต่หน้ากว้างมาเลยครับ เป็นเบาะ กว้างๆเลยครับหน้ากว้างๆเลยนะฮะรถ10 เมตรครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูครับ ว่าตอนตกลงซื้อขายกันไม่ได้ คุยกันนะครับเรื่อง ถอดเครื่องเสียงถอดอะไรออกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะมาดูครับโอ้โห ถอดจริงๆด้วยครับ โอ้ตู้เชิดชัยครับ เนี่ยฮะปี39เนี่ยเขาถอดออกครับ เครื่องเสียงถอดออกหมดเลยครับ พวกปีพวกอะไร ตอนไปซื้อเขาไม่ได้ตกลง กันนะครับว่าเขาจะถอดนะครับ คันนี้ผมก็ซื้อมาสูงมากครับคันนี้ นี่ฮะตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูภาพเก่าครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นพวกขยายพวกปีพวกขยายพวกอะไร ผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วครับเครื่องเสียงเนี่ยผมไม่ค่อย ถนัดเรื่องเครื่องเสียงเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ มัน ยังไงไม่รู้ แต่ลำโพงนี้ยังอยู่ครับ ทีวีนี้น่าจะไม่มีตั้งแต่ที่แรกนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็ ถ้า ตอนซื้อ ก่อนตกลงซื้อขายกันก็ ถ้าใครจะขอไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คุยกันตอนซื้อขายอันนี้แต่เขาไม่ได้ คุยกันนะครับตอนไปซื้อนะครับ คันนี้ เนี่ยลำโพงข้างหลังก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมดูภาพเก่าก่อน ว่ามันมีไหม นะฮะ ส่วนมากรถทำไมคนมัน <laughs> รถบัสนี่ส่วนมากเขาจะแพงเครื่องเสียงมากเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร แพงกว่าตัวรถอีก นะฮะ เอามาก็ส่วนมากผมก็ไม่ขายไม่แพงหรอกครับพวกเครื่องเสียงอะ100 200ลำโพง300-400ชิ้นหนึ่งก็ไม่เกิน500พวกปีพวกขยายนะครับ ไอ้พวกขยายพวกอะไรเนี่ย ก็ประมาณเนี้ยครับราคา ว่ามันก็มีกลุ่มที่เขาชอบนะครับ ก็มาซื้อ มาขอซื้อพวกลำโพงพวกอะไรไปก่อน ขับมานะครับคันนี้ ตอนไปซื้อก็น่าจะคุยกันนะครับ ว่าขอเครื่องเสียงไว้นะฮะ อันนี้ผมซื้อ <laughs> ต่อราคาได้ น่าจะ 7,000 นะครับ เขาเรียกมาผมต่อได้ 7,000 เองเขาลดลงมาลดราคาลงมาคันนี้ ไม่รู้ว่า ยังไงครับเพราะว่ามันมีกรณีหนึ่งนะครับถอด รถจำได้ไหมครับรถที่ผมไป ซื้อไว้แถวแถวภาคกลางเนี่ยครับปีนั้นนะครับปีที่แล้วนะ ไปซื้อแล้วก็เขา ตอนไปซื้อเนี่ยโอ้โหยางนี่สวยมากเลย225นะครับยางขอบ22พอซื้อมาแล้ว กลับมาเลยให้หัวหน้าสอนไปขับมานะครับ พอไปขับมาแล้ว มาถึงบ้านนะครับโอ้โหยางบวมนะครับ ยางมันโล้นมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้สังเกตทีนี้ลูกค้าเขาขอซื้อไปครับซื้อไปใช้งานทีนี้ ขับไปจำได้ไหมครับที่ผมขับไปที่ จังหวัด อำนาจเจริญนะครับยางแตกนะโอ้โห ดีไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุโอ้โหยุ่งเลย ดียังเอารถ คุมรถได้ครับแตกยางหน้าข้างซ้ายด้วย นะฮะวิ่งกำลังโอ้โหลอยตัวเลย แตกครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเจ้าของรถนะครับ ถ้าอยากได้ก็ คุยกันตอน ตกลงราคานะครับตอนซื้อขายนะครับ ว่าขออันไหนคืนบ้างนะครับอยากได้พัดลมหรือว่าอยากได้เครื่องเสียงคืนอย่างนี้นะครับก็คุยกันเบาะเบอร์อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า คุยราคาเสร็จแล้วพอไปวันไปเอารถแล้วถอดออกอย่างนี้ก็โอ้ไม่ไหวครับ ว่าเราไม่ได้คุยกันนะครับ นี่ฮะ รถคันนี้นะฮะ ดอนวีเวกครับ101ดอนวีเวกมีคันเดียวในสาย <laughs> นะฮะ มาฝากไว้ด้วยครับผม นะฮะก็ ถ้า อยากได้ก็ ให้นะครับแต่ต้องคุยกันตอนราคานะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าเขามา ขอซื้อต่ออย่างนี้มัน ไม่มีแล้วเขามันต้องได้หาให้เขาบางทีครับบางทีเครื่องเสียงมันก็ไม่ค่อยมีครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มตัดแล้วครับ เนี่ย เริ่มชำแหละแล้วครับ ลูกค้าสงสัยไม่เอาครับ ว่าจะโอนตังมามัดจำสงสัยว่ามันไม่สวยมั้งครับ ลูกค้าก็เลยไม่โอนตังมามัดจำตู้นะครับ ตัดครับ ตัดอย่างเดียวแล้วครับคันนี้ ทรงสวยๆ นี่ฮะก็เริ่มตัดแล้วครับคันนี้ เครื่องก็สวยๆเลยนะครับเครื่อง ตัวนี้ก็ นะพี่ เทอร์โบครับ ท่อข้ามนะครับตัวนี้มีอินเตอร์เอ้ยเป็นท่ออ้อมนะครับแต่เขาถ้าแต่งเป็นท่อ แบบมีอินเตอร์ด้วยตัวนี้ นะฮะกระจกทุบหมดครับ เนี่ย กระจกทุบหมดเลยครับ เนี่ยอันนี้เป็นทีมงานแบบ เหมาครับ เหมาเป็นคันไหมครับ เนี่ยมาตัดก็ต้องเหมาครับ ตัวนี้เครื่องมิตซู 6D 22เนี่ย ฝาสูบ6ฝาเลย แยกฝาเลยครับแต่ฝาในหนึ่งเนี่ยเขาว่า ตกเกือบ20,000ไม่รู้มันใช่ไหมครับ ฝาหนึ่งนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาขายกันได้ยินเขาว่านะฮะ โอ้โหเครื่อง ตั้งแต่เป็นเครื่องมายังไม่โดนน้ำประปาเลยนะเนี่ยผมว่า อ่ะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ มา ชี้แจงครับเรื่องการ ถอดอะไรถอดพวก นิดหน่อยๆนะครับ ก็ต้องคุยกันนะครับ บางทีเขาถอดแต่ลมออกอย่างนี้โอ้โหลมมันไม่ปั๊มอย่างนี้ครับเรา ซื้อมาแล้วมันไม่ขับมาไม่ได้อย่างนี้นะครับ อะไรเนี่ย ท่ออะไรมาอยู่ข้างหน้า ไปใครอยากได้ก็เนี่ยฮะขายตามสภาพนะครับบางทีลูกค้ามาขอซื้อว่าเอาตอนไปดูคลิปตอนนั้นทำไมมีเครื่องเสียงมีอะไรนะฮะ อันนี้เขาถอดออกนะครับก็ นะฮะเพราะว่าทางร้านไม่ได้ถอดแล้วครับถ้านะ มันมาแบบไหนก็ขายแบบนั้นแหละครับ ทางร้านนะ ไปครับผมฝากไว้ด้วยครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ